สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่มิชลินนะคะ 225 50 18 นะคะ ยางใหม่ปี 25 นะคะ คุณภาพดีนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า จะเป็นยางใหม่นะคะ เก๋งกระบะนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ กระทะบรรทุกนะคะนี่เพลาเดิมเพลารอยนะคะนี่จะเป็นยางบรรทุกก็มีนะคะ จะเป็นยางใหม่ AT นะคะ ก็มีนะคะ ตั้งแต่ขอบ 15 16 17 18 แล้วก็ขอบ 20 นะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ 2,000 กว่าบาทนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ยางใหม่ขอบ 18 นะคะ มีให้เลือกหลายเบอร์นะคะ จะเป็น235 40 18 นะคะ 235 45 18 นะคะ 245 45 18 นะคะ 275 40 18 265 40 18 นะคะ 255 50 18 255 55 18 นะคะ 265 60 18 นะคะ จัดโปรชุด 7,900 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ
ขึ้นรถแล้วแม่ก็บอกว่าแม่จะไปหาหมอ
ล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ offroad สายลุยขอบ 16 นะคะ 5 รู 6 รูนะคะ นี่ล้อมือ 2 พร้อมยางนะคะ ชุด 12,900 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ